ถ้าว่าหกสองหกยกออกทั้งสองตัวก็คืออย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นของเรา แก้วอยู่หัวสามตัวอย่าละนะครับคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รวมลงแล้วก็อยู่ที่ความสงบ ดังที่กล่าวมาณที่ไหนไปที่นั่นเนี่ยก็คือนะโมความอ่อนน้อมครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตน เหมือนท่านมหาท่านมาเทศให้ฟังเมื่อคืนท่านพูดอ่อนน้อมถ่อมตนไพเราะเพราะพริ้ง ไพเราะในเบื้องต้นทำกลางที่สุดสมกับเป็นนักปราชญ์ครับ ท่านมาบรรยายทำให้เราฟังไพเราะเพราะพริ้งมากครับถ้าเราฟังตามปริยัติแล้ว ท่านมีความรู้จริงองค์นี้ ที่เราก็ให้รู้ครับมารู้กายรู้ใจ รู้กายเวทนาจิตธรรมสี่แห่งนี้ดีที่สุดแล้วครับพระไตรปิฎกรวมลงมาตรงนี้ เราแปลอะไรไม่ได้ขอให้รู้ว่ากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนะครับ แต่ว่าธรรมะเป็นของอ่อนน้อมคนไหนอ่อนน้อมได้คนนั้นคือเป็นผู้มีความเข้มแข็ง แต่คนไหนเข้มแข็งกระเดื่องกระด้างกระเดืองนั้นอันนั้นเป็นคนอ่อนแอ ยกตัวอย่างเมื่อเรายอมแพ้คนอื่นเราเป็นคนเข้มแข็งแต่เราจะไปเอาชนะคนอื่นคือคนอ่อนแอ พระพุทธเจ้าให้ชนะตัวเองนะครับ ให้เอาชนะตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งชนะนี่นะครับ ความรู้สึกนึกคิดในใจของเราต้องดับให้ได้ครับ ท้องฟ้าจึงจะปลอดเมฆเราจึงจะเห็นดวงจันทร์ดวงดาว ดวงอาทิตย์อย่างแจ่มแจ้ง พอเราไม่กวาดขี้เมฆออกแล้วมันไม่เห็นความเป็นจริงนะครับความรู้สึกนึกคิดมันก็ทับถมลงไปเรื่อยๆเนี่ย อวิชชาก็คือความรู้สึกนึกคิดที่มันปรุงแต่งกันขึ้นมานะมันปิดหลักความเป็นจริง ความเป็นจริงเนี่ย พวกเรามีอยู่ทุกท่านครับเมล็ดโพธิคือเมล็ดที่เราจะมาปลูกให้เป็นมรรคผลนิพพานมีทุกท่านเลยครับ อย่าไปน้อยใจ เพราะเราก็คือ รูปนามเหมือนกันหมด ถ้าเราใครปฏิบัติได้ถึงแน่นอนครับถึงแน่นอนครับ ไม่ต้องสงสัย อันนี้ใกล้วันมาแล้วเราก็เลยพูดหลักความเป็นจริงให้ฟังย่อๆลงมา ไม่ต้องดูอะไรครับถ้าเดินก็ดูความเคลื่อนไหว ให้สติรู้เท่ารู้ทัน รู้กันรู้แก้ไว้อย่าให้อารมณ์อื่นมันเข้ามา กระชากลากจิตเหล่านี้ไปจากกายครับ นี่ เราดูความเป็นจริงไปเรื่อยมีตัวเราเดินไหมล่ะ ถ้าเราพิจารณาส่วนตัวนะครับ จิตคือนามธรรมเป็นผู้สั่ง เจตสิกคือสังขารเป็นตัวปรุงนี่ มันไม่มีเราหรอกครับไม่มีเราธรรมชาตินี่ถ้าพิจารณาไปยังบางทีเกิดความอัศจรรย์ ธรรมชาติมันสร้างกันขึ้นมานะครับ โดยไม่มีแต่เราไปสั่งไปส่งอะไรมันหรอก จิตก็ไม่ใช่เราจะไปเราไปสั่งให้เดินให้ก้าวยังไงครับ เพราะจิตก็ไม่ใช่เราอยู่แล้ว ญาณญาณสังวรญาณตัวรู้อย่างแจ่มแจ้งก็ส่องดูนี่คุมกายเราอยู่ครับ เราจึงจะเห็นชัดเจน ก้าวแต่ละก้าวเคลื่อนไหวแต่ละครั้งเนี่ย ถ้ามันแวบออกไปนอกก็รีบดึงกลับนะครับรีบดึงกลับ ไม่ต้องกลัวหรอกครับไอ้ที่มันฟุ้งเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ใช่ฟุ้งหรอกคือมัน พอขัดปุ๊บเราก็ดึงมาปั๊บขัดปุ๊บเราก็ดึงมาปั๊บมาเรื่อยๆแล้วกำหนดบ่อยๆเราก็จะได้สติเพิ่มขึ้นบ่อยๆเหมือนนักกีฬานักมวยเนี่ยมันจะเป็นแชมป์โลกเป็นเจ้าโลกได้มันต้อง ซ้อมหลายจังหวะจากโคนครับ มันไม่ใช่วิ่งอย่างเดียวนะครับ ชกแดดชกลมมันไปแล้ว แต่ถีบกระสอบมันไปแล้ว กว่าร่างกายมันจะทัน ทันข้าศึกคือฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ เขาจึงจะเก่งได้เขาต้องอดทนมากครับ เราเหมือนกันเราจะจะเป็นแชมป์ได้ก็ต้องอดทนครับ ยกจิตใจของเราอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะคือแชมป์ครับ แชมป์โลกคือเราอยู่เหนือโลก เราอยู่เหนือโลกเหมือนพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นแชมป์แหละครับอยู่เหนือโลกเลยครับ โลกนี้ทับใจท่านไม่ได้แหละครับ แต่ว่าท่านเหยียบอยู่เหนือโลกนะครับ ถ้าเป็นการยืนกันนั่งกันนั่งอยู่เหนือโลกครับ นี่คือนั่งอยู่เหนือกายเหนือจิตนี่นะครับ โยโลกนี่ย่อลงมาคือกายจิตของพวกเรานะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นกายเราจิตเราอะไรนั่นแหละจิตของเราอยู่เหนือโลกครับ แล้วกิเลสตัณหามันจะไปทำลายได้อย่างไรครับ อ้าวพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะญาติโยมเหมือนกันใครสามารถที่จะเผาอากาศได้ไหม เออเผาท้องฟ้าได้ไหม เราจะเอารั้วเอาฟืนมาทั้งโลกนะมาก่อสุมเผาท้องฟ้าก็เผาไม่ได้ ทำไมยังเผาไม่ได้ก็อุปมาว่าท้องฟ้ามันสูงนะ ท่านเดชอาจารย์เดชท่านมาพูด เรื่องตำนานโลกนี่ให้ฟังที่พระโมคคัลลาเหาะไปจนหลงโลกพระโมคคัลลา หลงโลกนะครับที่จริงคงไม่ใช่หรอกครับมันเป็นคำพูดของคนชั้นหนึ่ง เพราะพระโมคคัลลานั้นนะท่านเป็นพระอรหันต์ท่านมีอิทธิฤทธิ์ท่านไม่หลงหรอกครับแต่เป็นคำพูดของคนหนึ่งพระอรหันต์ไม่หลงไม่ลืมครับ ไม่มีสงสัย ทั้งสิ้นในโลกนี่นี่เราเหตุผลกันนะ แต่ว่าพระอรหันต์หลงโลกนี่โอ้ไม่ได้ครับ มันเป็นชนชั้นหนึ่งเท่านั้นนะ ที่พูดกัน พระพุทธเจ้าเทศนาครับสั่งสอนพวกเราท่านดูภูมิจิตภูมิธรรม ถ้าภูมิธรรมแบบพื้นๆหน่อยท่านก็ว่ามโนปุพังคมามโนธรรมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยจิตใจทำนองนี้ แต่ถ้าพูดให้พวกระดับพวกเราฟังพระพุทธเจ้าไม่พูดพระพุทธเจ้าตัดเรื่องสติอธิปไตยะสัพเพธัมมาเลยครับ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงสำเร็จอยู่ที่สติโน่นนะสติต้องมาก่อนครับเพราะสติเป็นแม่ทัพ เป็นหัวหน้ากองทัพธรรมอยู่แล้ว ถ้าว่าสำเร็จอยู่ที่จิตที่ใจ ทุกคนแล้วก็มีจิตใจทั้งนั้นแต่ไม่เห็นมันสำเร็จอะไรมาก นกหนูปูปีกไก่กามูนี่มันก็มีจิตเหมือนกันจิ้งจกตุ๊กแกแต่มันทำไมที่ไม่สำเร็จ อันนี้เราเอาเหตุผลกันนะครับ เพราะมันไม่มีคุณธรรมครับ มันขาดสติขาดปัญญา พวกไก่มันเป็นธรรมชาติมันเฉยๆถึงเวลาร้องมันก็ร้องไปถึงเวลาคุ้ยเขี่ยหาอาหารมันก็คุ้ยเขี่ยไป ก็เหมือนชีวิตของเราก็เหมือนกันแหละถ้าขาดคุณธรรมเท่านั้นก็ไม่ต่างอะไรกับพวกเป็ดไก่ครับที่ตื่นขึ้นมาคุ้ยเขี่ยหาอาหารกินนะ เสพกามคุณเหมือนกัน มีลูกมีหลานเหมือนกัน ไม่มีอะไรต่างกัน ไม่มีอะไรต่างกัน จะต่างตรงที่เรามีคุณธรรมในใจทีนี้นะ สั่งต้องสำเร็จด้วยคุณธรรมสิครับ ถ้าพระพุทธเจ้าสอนพวกเราต้องสอนแบบนี้ เหมือนพระพุทธองค์ตรัสพระธรรมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระองค์ไม่ได้กล่าวถึงศีลสมาธิก่อนนะ ยกขึ้นกับสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเลย สัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสี่เนี่ย ความดำริ คือดำริในทางที่ชอบดำริออกจากกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย พระพุทธองค์ว่าพวกนั้นมีศีลสมาธิอยู่แล้วพระองค์ก็ไม่ตรัส พระองค์ตรัสเรื่องปัญญาเลยครับเอาปัญญาขึ้นก่อนเลย ให้เห็นอริยสัจสี่คือเห็นทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์นี่ภาษาไทยเรา ถ้าภาษาบาลีก็ว่าให้เห็น ทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นความดับทุกข์เห็นข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์นี่นะก็คือเห็นอริยมรรคองค์แปด เห็นสติปัฏฐานสี่นี่แหละครับ ทีนี้จึงได้พูดถึงเรื่องศีลเนี่ยก็สมาธิยังอยู่บั้นปลายด้วยครับ สัมมาสติสัมมาปัญญโมสัมมาสมาธิตั้งใจมันชอบอยู่โน่นนะครับ อาถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเป็นทฤษฎีเป็นคำพูดเฉยๆที่เราอยากจะพูดข้อสำคัญคือ ปฏิบัติในปัจจุบันนี้ครับ อย่างลงปัจจุบันอย่างเดียวครับ ทุกสิ่งอย่างรวมอยู่ที่เดียวหมดครับธรรมะต้องเป็นหนึ่งเดียว ถ้าเรารู้อันหนึ่งแจ้งชัดเท่านั้นทุกสิ่งอย่างไม่มีอะไรต่างกันเลยดับหมดเลยครับ เหมือนปลดสวิตช์ไฟที่ต่อไฟต่อต่อต่อกันเนี่ยปลดสวิตช์ตัวเดียวแก๊กเดียวดับหมดเปิดกับพึบขึ้นหมดเหมือนกัน อันนี้แหละครับ เหตุผลของพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้พวกเราศึกษากันใช้ปัญญาพินิจพิจารณา ตอนนี้หน้าที่ ของรูปธรรมนามธรรมธรรมก็กำลังเคลื่อนไหวแล้วก็ดูตามไป ถ้าจิตแวบออกไปข้างนอกจะเป็นเรื่องอดีตอนาคตเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้รีบดึงกลับเข้ามาไวๆครับ เราฝึกซ้อมตัวเองให้ว่องไวฉับพลันขนาดนี้นะครับเราก็จะได้สติปัญญาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวัน นะครับในเช้าวันนี้ก็จะขอยุติไว้ก่อนให้พระคุณเจ้าได้เดินจงกรมในกันอย่างสงบเงียบสงัดนะครับฟังเสียงไก่ร้องไปก็แล้วกัน